วันที่ 1 กันยายน 2565 วันนี้ลุงก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นการทดลอง Falling Film Evaporator Basic Concept นะครับ Basic Operation นะสำหรับการทำงาน ภาค วิศวกรรมเครื่องกลหรือวิศวกรรมเคมีนี่ผ่านไปแล้วนะครับ ก็เหลือแต่งานระบบไฟฟ้าระบบควบคุมและอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจะเอาไปทำต่อที่ นนทบุรีนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะเพราะว่าเครื่องบินกำลังจะขึ้น นะครับ ตรงนี้นะเพิ่งทำเสร็จไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็เลย เนี่ยนะครับ โหลดของคือโหลดมาตั้งนานแล้วล่ะแต่ว่าทดลองก็อยู่บนรถเนี่ยแหละ ลุงไม่อยากเอาลงนะเพราะมันหนัก ลุงแก่แล้ว <laughs> ไม่มีแรงยกลง ก็เนี่ยละนะครับก็ทำงานบนรถเลยทำ hydrostatic test แล้วก็ commissioning พวก boiler นะครับ ไอ้ตัวนี้คือเนี่ย boiler นะ ตัวนี้ก็เป็น falling film evaporator ตัวนี้ก็เป็น เห็นอยู่มันเห็นข้างใต้นะใต้นะข้างล่าง เป็น separator แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็น condenser นะครับ ก็เสร็จไปแล้วล่ะนะครับ รอการขนส่งจากอุดรธานีไปยัง นนทบุรีเพื่อจะทำงาน ไฟฟ้าควบคุมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะแล้วก็ดำเนินการทดลองเต็มรูปแบบอีกต่อไป ส่วนใหญ่แล้วก็ การ commissioning พวก boiler แล้วก็พวก evaporator เนี่ยก็ผ่านนะครับทำงานได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ pressure สูงถึง 2 บาร์ก็ได้นะ ถ้ามีประกอบกับ vacuum pump แล้วก็อาจจะ เดินระบบที่ประมาณ 0.5 ถึง 0.7 บาร์เท่านั้นเองนะครับ ก็หมายความว่าประหยัดพลังงานนะแต่จะให้ประหยัดพลังงานมากๆกว่านี้ก็ต้องหุ้มฉนวนนะ แต่พอหุ้มฉนวนแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เครื่องมือที่จะเหมาะสมสำหรับนักศึกษาที่จะ ทำแลบหรือเรียนนะเพราะว่าการรื้อถอดชิ้นส่วน component ต่างๆเพื่อจะ set up ปรับแต่งเนี่ยมันทำได้ยากนะครับก็เลย ใช้ระบบเปลือยอย่างนี้ละอาจจะเปลืองพลังงานไปบ้าง แต่ว่านักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะรื้อถอนได้แล้วก็ดัดแปลงด้วยตนเองได้ อันนี้ก็เพื่อประโยชน์ในการที่จะ ให้เข้าใจกลไกการทำงานและการปรับแต่ง อุปกรณ์ ทางด้าน Unit Operation นะครับซึ่งเป็นวิชาหลักของวิศวกรรมเคมีนะทำนองเนี้ย วัดว่ามันมีวิธีการทำงานอย่างไรกันเช่นการปรับแต่งพวก Safety Valve การดูแลรักษาและปรับแต่งพวก Safety Valve การตั้งค่าสปริง Compression นะครับ อะไรพวกนี้นะครับสำหรับให้ Safety Valve เปิด ใน ความกดดันที่เราต้องการไว้นะครับแล้วการตรวจสอบ อาการล้าของสปริงใน safety valve ต้องทำเป็นระยะ เช่นทำอาจจะทุกปีปีละครั้ง หรือทุกครั้งที่เราสงสัยอย่างนี้เป็นต้นรถลุงก็ไม่ค่อยจะล้างนะ เห็นไหมครับเนี่ย มันวิ่งเข้าวิ่งออกจากบ้านไปเข้าเมืองเมืองเข้าบ้านนะทางเข้าบ้านมันก็เป็นอย่างเงี้ย นี่นะเรียกว่าทางออฟโรดนะ <laughs> ความจริงมันเป็นถนนนะเป็นถนนลูกรังนะแล้วเป็นโคลนด้วยนะครับ แต่ว่าเดิมทีอะ รถลุงเนี่ยเมื่อปีที่2 ปีที่แล้วมันติดนะถ้าเป็นทางอย่างเงี้ยรถลุงจะวิ่งปัดไปปัดมา ต้องวิ่งด้วยความระมัดระวังยิ่งยวดแล้วบางทีมันก็ไปติดหล่ม กว่าจะเอาขึ้นได้ก็ต้องเดินหน้าถอยหลังหลายครั้งแต่คราวนี้ก็ได้ยางใส่ยาง Grandtrek AT5 ของ Dunlop นะครับ ก็ได้ผลดีขึ้นนิดหนึ่งคืออาการสไลด์ เนื่องจากล้อมันลื่นนะก็น้อยลงนะแล้วลุงก็ไปติด ไอ้นั่นนะ เฟืองท้าย Limited Slip แทนเฟืองท้ายปกติ ก็ช่วยให้การตะกุยเดินการตะกุยดินนะเป็นไปได้ดีขึ้น การปัดก็ไม่ค่อยปัดแล้วล่ะ ถึงแม้ว่าล้อมันจะจมโคลนไปสัก มิดยางไปเลยก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ตอนนั้นมันก็พอไปได้นะครับโอเคนะ ก็คิดว่าพรุ่งนี้จะล้างรถให้เสร็จนะ ล้างรถเสร็จแล้วก็จะออกเดินทาง ตอนบ่ายๆถึงเท่าไหร่ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนะแต่ไม่รู้ว่าจะล้างขี้โคลนตรงนี้ออกได้หรือเปล่านะสิเพราะว่ามันทิ้งมาหลายวัน ลุงเอกก็ไม่ค่อยจะมีเวลาล้างรถซะด้วยนะครับ ก็เสร็จไปแล้วอีกงานหนึ่ง ก็หวังว่า จะอยู่ได้อีกอยู่รอดได้ประมาณอีกสัก เดือนสองเดือนก็ยังดีนะข้าวสารกรอกหม้อ <laughs> หาเช้ากินค่ำตามภาษาคนจน <laughs> คนแก่ต้องทำงานนี่74 ปี จะต้องทำงานไปถึงนั่นละจนตายอะนะจะกี่ปีก็ช่างมันเถอะ เพราะเรามันไม่ใช่คนรวยนะ ไม่มีบำนาญกินก็ต้องอย่างนี้แหละครับ นะก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งขอให้ไม่มีบำนาญกินก็ไม่เป็นไรนะ ถนนไม่ดีมีแต่โคลน ก็ไม่เป็นไรนะ เราไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยเหลือเราเรามีความสุขขออย่างเดียวให้เรามีงานทำนะ มีเงินใช้ ไม่ต้องร่ำรวยนะเอาแค่ว่าไม่อับจนขัดสนอยู่ได้มีความสุขก็มีความภาคภูมิใจในตนเองเพราะว่าเราไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นทำนองนี้เป็นต้นนะครับ ดูซิเนี่ยกล้องมันเต้นเหมือนกับชีพจรของลุงเลยเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันแก่แล้วนะ ก็ โอเคนะครับไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับ อ้าวเจริญในธรรมสวัสดีครับ